ไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวน่ายินดีของอดีตนางเอกดังคุณเมี่ยงอติมานะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยเธอได้คลอดลูกคนที่สองค่ะ ซึ่งก็ได้ลูกชายสมใจด้วยนะคะ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับอดีตนางเอกสาวคุณเมี่ยงอติมา ที่เคยโด่งดังมีผลงานการแสดงมากมายค่ะ ก่อนจะตัดสินใจหันหลังให้กับวงการเพื่อผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสให้กับสายการบินแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เข้าประตูวิวาห์กับเรืออากาศเอกอมฤตสันตากุลนะคะ ใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวด้วยกัน จนมีลูกสาวคนแรกน้องมิตา มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่ค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณเมี่ยงอติมาก็ได้โพสต์ ไอ จี ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว ที่ได้ลืมตามาดูโลกอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือลูกคนที่สองเป็นเพศชายที่ได้ทำการผ่าคลอดค่ะ มีน้ำหนักแรกเกิด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม โดยตั้งชื่อลูกว่าน้องมิตินะคะ ซึ่งมีสามีหนุ่มคอยดูแลให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างค่ะท่ามกลางแฟนๆแล้วก็เพื่อนพ้องคนสนิทที่มาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยละค่ะ